ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม
วันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดเจ็ด จ่อเจ็ดสาม เจ็ดแปด เน้นเจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งเจ็ดสาม และ หนึ่งเจ็ดแปด ชุดจับวิน สามหนึ่ง เจ็ดแปด
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ